I wake up. Yeah. I wake up, flex, thumb down now, check, no drip this, wet, tell 'em run it up. No sleep, no rest, might crash, might wreck, but first I stretch.
Mister Polka-Dot ชื่อจริง แอบเนอร์ คริล ปรากฏตัวครั้งแรก Detective Comics เล่มที่ สามร้อย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง สร้างสรรค์โดยคุณบิลฟิงเกอร์ และเชลดอนโมดอฟ แอบเนอร์คริล หรือชายที่ใช้นามแฝงในการก่ออาชญากรรมว่า Mister Polka-Dot เขามักจะแต่งตัวประหลาดประหลาดชุดยางสีขาวรัดรูป และมีจุดสีสีเต็มตัวไปหมด ถึงจะแต่งตัวประหลาด แต่จริงๆ เขาเป็นคนที่มีฝีมือด้านการประดิษฐ์อุปกรณ์ พวกเทคโนโลยีล้ำสมัย เพราะพวกจุดในตัวเขา แต่ละจุดเนี่ยมันคืออุปกรณ์ที่ซ่อนเอาไว้อยู่ จุดสีแดงอาจจะเป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่ง จุดสีฟ้าอาจจะเป็นอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่ง และชื่อของเขาโพกาดอทก็มาจากศิลปะลวดลายโพกาดอทที่เป็นจุดๆ ซึ่งมีใช้ในเสื้อผ้าหรือศิลปะแขนงอื่น ตั้งแต่ช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อย เลยนะครับ ต้นกำเนิดหรือแรงจูงใจในวัยเด็กที่ทำให้เขากลายมาเป็นตัวร้ายของ Batman ก็ยังไม่ได้ถูกเขียนอย่างชัดเจน แต่จากการปรากฏตัวครั้งแรกของ Mister Polka-Dot ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งคาบเกี่ยวในยุค Golden Age ไปสู่ Silver Age ของซูเปอร์ฮีโร่ที่โทนของ comic โดนปรับให้ลดลงมา ไม่มีการฆ่าคน เพราะเป็นผลจากหนังสือ Seduction of the Innocent ที่โจมตี comic ว่าเป็นสื่อมอมเมาเยาวชน ทั้งเรื่องความรุนแรง การฆ่า และการใช้ชีวิตของ Batman ที่อาศัยอยู่ในคฤหาสน์กับเด็กชายอย่างดิกเกสัน แถมนอนเตียงเดียวกันด้วย ที่ตีความได้ว่า เอ๊ะ สองคนนี้เนี่ยเป็นตัวละครรักร่วมเพศกันหรือเปล่า comic จึงมีการจัดเรทคนอ่านขึ้นครับ และ comic ก็จึงต้องปรับโทนลง ให้พวกตัวร้ายของ Batman ไม่ใช่ฆาตกรอีกต่อไป แต่พวกเขาจะเป็นตัวละครที่ขี้แกล้ง หยอกหยอกนะ Batman พวกศัตรูที่ถือกำเนิดในช่วงนั้นส่วนใหญ่จึงเป็นคนที่อยากจะอาศัยความโด่งดังของ Batman เพื่อให้ตัวเองมีชื่อเสียง รวมไปถึงแอบเนอร์คริลนักประดิษฐ์อุปกรณ์ที่ผันตัวมาเป็นวายร้ายที่ชื่อ Mister Polka-Dot แอบเนอร์คิวได้เริ่มต้นอาชีพวายร้ายของเขาด้วยการแต่งกายชุดรัดรูปสีขาวพร้อมกับลายจุด และบุกไปปล้นร้านที่จะทำให้เขามีชื่อเสียงอย่างมากเลยนั่นก็คือร้านซักพรมครับ เออ อะไรของเขาเนี่ย Batman กับโรบินเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุ เจอลูกสมุนสองคน เขาเข้าไปจัดการอย่างง่ายดาย แต่ก็ประมาทเกินไป เพราะ Mister Polka-Dot ปรากฏตัว และเขาได้ใช้จุดสีแดงจากตัวขว้างออกมา แล้วมันได้กลายเป็นใบมีดยัดที่จะเข้าไปสังหาร เออไม่ใช่ฮะ เข้าไปตัดผมเพื่อจะคุมตัวทั้งสองคน เอ่อ อย่างที่บอกครับว่ามันจัดเรทครับ คือจะฆ่า Batman ด้วยกงจักรและตัดครึ่งตัวมันคงไม่ได้ ต้องใช้วิธีนี้แหละ Mister Polka-Dot พาลูกน้องหนีออกมา และใช้จุดในตัวอีกอันทำเป็นจานร่อนบินหนีออกไป Batman กับโรบินเลยสังเกตว่าทำไม Mister Polka-Dot ถึงมาปล้นร้านซักพรมนะ มันไม่น่าจะมีมูลค่าสินค้าหรืออะไรดีๆเลยนะเนี่ย พวกเขาเลยแหงนดูที่ป้ายร้านซักพรมครับ และเห็นว่าป้ายเนี่ยมันเป็นวงกลม เหมือนกับลายจุดที่อยู่บนตัวเขาอืมนั่นอาจจะเป็นแรงจูงใจของ Mister Polka-Dot นะ ที่จะลงมือเฉพาะสถานที่ที่มีการก่อสร้าง หรือมีจุดโดดเด่นเป็นวงกลม กระทั่งการมาถึงของท่านทูตจากอาหรับ และมีสัตว์เลี้ยงเป็นเสือดาวลายจุด ทั้งคู่เลยคิดว่านั่นคงเป็นเป้าหมายต่อไปของ Mister Polka-Dot แน่ และก็จริงอย่างที่ว่าเมื่อเขาไปถึง Mister Polka-Dot และลูกสมุนก็อยู่ที่นี่แล้ว Mister Polka-Dot ได้ใช้อุปกรณ์สร้างดวงอาทิตย์ขนาดเล็กทำให้ Batman มองไม่เห็น โรบินช่วยเขาได้ แต่ Mister Polka-Dot ก็หนีไปโดยอุปกรณ์จุดบนตัวของเขาที่พอปากมาแล้วมันกลายเป็นยานกระจกทรงกลม ตอนนี้โพคาดอทสามารถไปปล้นหลายสถานที่ที่มีลายจุดทำให้ Batman กับโรบินต้องแยกกันออกไปตามหา แล้วก็เป็นโรบินครับที่พบเขาที่ลานสเก็ต แต่ก็โดนอุปกรณ์ลายจุดบนตัวของเขาที่พอโยนออกมาแล้วมันกลายเป็นหมัดบินฮะ โรบินคิดแผนที่จะแทรกแซงภายใน เขายืมเสือดาวของท่านทูตเพื่อออกตามหา Mister Polka-Dot และให้ตัวเองนั้นโดนจับเพื่อจะได้สืบแผนการของโพคาดอทจากภายใน และต่อมา Batman ก็สามารถตามหาโรบินเจอ และก็จัดการ Mister Polka-Dot ลงได้ และนั่นก็คือการปรากฏตัวครั้งแรกของ Mister Polka-Dot แต่เชื่อไหมครับว่าจากการปรากฏตัวของเขาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เขาแทบจะไม่เคยปรากฏตัวในเนื้อเรื่องของ Batman อีกเลยครับ มีเพียงการตามหาตัวเขาว่าหายไปไหน ในหน้ามุมเล็กๆ จากเล่ม The Batman Family เล่มที่ ห้า ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เขากลายเป็นตัวละครที่หายสาบสูญไปนับตั้งแต่นั้น จนคนแทบจะลืมไปแล้วว่า Mister Polka-Dot เคยมีตัวตนอยู่ด้วย ตัวละครของเขาจึงถูกจัดให้เป็นหนึ่งในตัวละครที่อยู่ในส่วนของ Limbo ในจักรวาล ดี ซี หรือตัวละครที่ไม่มีใครอยากจะนำเอามาใช้อีกกว่าที่เขาจะปรากฏตัวอีกรอบนึง ก็นั่นนะฮะ อีก สามสิบสี่ ปีต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก โอ้โห นานเหลือเกิน เขาปรากฏตัวในเล่ม จี ซี พี ดี เล่มที่หนึ่งแต่ออกมาก็เป็นเพียงแค่ตัวละครที่ให้ฮาวิบูลล็อกผู้ช่วยของเจมส์กอร์ดอนซ้อมเล่น เพราะหลังจากที่เขาตกอับ ไม่มีตังจ่ายค่าหนี้สิน แถมอุปกรณ์ไฮเทคจุดๆก็ไม่สามารถเอามาใช้ได้อีก จึงเอาไม้เบสบอลมาเป็นอาวุธไล่ทำร้ายคนแล้วก็ปล้นร้านเพชร แต่สุดท้ายก็โดนตำรวจจับจนได้ เขามีบทบาทเล็กๆในเล่มต้นกำเนิดของ Nightwing Year One และ Batgirl Year One แต่ก็โผล่มาเป็นตัวละครกิ๊กก๊อกประกอบฉากเท่านั้นเอง โดยในยุคหลังชื่อของ Mister Polka-Dot ก็ถูกเปลี่ยนให้บางทีเรียกว่า Polka-Dot Man ครับ บทบาทของเขาก็มีอีกหลังจากจบเหตุการณ์ Final Crisis ในเล่มที่ชื่อว่า Final Crisis Aftermath Run ในปี สองพันเก้า แต่การปรากฏตัวของเขาในรอบนี้ รูปลักษณ์ก็เปลี่ยนไป กลายเป็นคนหัวล้าน และร่วมทีมวายร้ายของนายพลอิมมอร์ทัส ซึ่งภายหลังทีมนี้โดนหักหลังโดยสมาชิกที่ชื่อว่า Human Flame ทำให้กลุ่มแตกครับ และบางคนก็ตาย ส่วน Mister Polka-Dot ก็ตายได้อนาถมาก เพราะเขาโดนฝาท่อระบายน้ำที่กระเด็นจากแรงระเบิด ตกลงมาใส่หัวตาย โอ้โห น่าสงสารอะไรขนาดนี้ นอกนั้นการปรากฏตัวของ Mister Polka-Dot มักจะเป็นการมารับเชิญสั้นๆในตอนพิเศษ หรือมาโผล่เพื่อที่จะเป็นตัวละครเชือดไก่ให้ลิงดู อย่างเช่นในจักรวาล Injustice เขาเป็นหนึ่งในสมาชิก Suicide Squad และเมื่อเจสันทอดที่ปลอมตัวเป็น Batman บุกมาฆ่าอแมนดาวอลเลอร์ เขาก็ยึดทีม Suicide Squad นี้ไป และก็ระเบิดหัวคนที่เขาคิดว่าไร้ประโยชน์ ซึ่ง Polka-Dot Man ก็คือหนึ่งในนั้น ในสื่อต่างๆ Polka-Dot Man ก็มาโผล่บ้าง อย่างเช่น Batman Brave and the Bold ในภาพยนตร์แอนิเมชัน The Lego Batman Movie และล่าสุดเขาก็ได้มาเป็นฉบับคนแสดงแล้วครับ ในหนังเรื่อง The Suicide Squad นำแสดงโดย David Dastmalchian ดาราที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาดีนะฮะ จาก The Dark Knight The Flash Gotham และก็ยังเป็นคนให้เสียง Calendar Man ในแอนิเมชัน Batman The Long Halloween ซะด้วย ถือว่าเป็นคนที่รับบทบาทใน ดี ซี ค่อนข้างเยอะมาก และรวมถึงเขาเองเนี่ยก็ยังเป็นนักแสดงอยู่ในเรื่อง Ant-Man ของ Marvel อีกต่างหาก ซึ่งดูจากตัวอย่างและก็เบื้องหลังจะเห็นว่าบทบาทของ Polka-Dot Man น่าจะดูดี น่าจะโดดเด่นกว่าชะตากรรมของเขาที่น่าสงสารมากมายเหลือเกินในฉบับ comic นะครับ ก็ลองมาลุ้นกันนะฮะว่าบทบาทของเขาจะเป็นอย่างไรในหนัง The Suicide Squad ส่วน DC Tory ในตอนต่อไปเรายังคงอยู่ในการเจาะประวัติของตัวละครในหนัง The Suicide Squad อย่าลืมติดตามชมกันด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ